บทที่ สิบหก ชีวิตวิบากแบบรถไฟเหาะ ตอนจบ ความทนทาน ผมคิดอย่างจริงจังเรื่องมาหาเพื่อนที่ซาคราเมนโต เพราะธุรกิจที่นั่นที่คุยกันไว้ค่อนข้างมีอนาคตแจ่มใสมาก เราไปลาสเวกัสวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เรามาถึงลาสเวกัสและต้องหาที่พักได้ราคาดีที่สุดที่ Imperial Palace คืนละ สี่สิบเก้า เหรียญ มาร์การ์เร็ตพูดว่า วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า วันอังคาร อนันต์ปลุกฉันตื่นตีห้าและพูดว่า ผมคิดว่าเราควรไปพระวิหาร ฉันบอกว่าได้สิ เพราะอนันต์แทบไม่เคยเสนอให้ทำแบบนี้ และดูเหมือนจะเป็นความคิดที่ดี เราจึงออกไปทันที ระหว่างทางเขาบอกฉันว่า เขารู้สึกว่าเขาต้องไปพระวิหาร เราเข้า session แรกและเป็นคู่พยานเหมือนเคย หลังจากเปลี่ยนชุด ฉันไปเจอเขาบริเวณห้องโถง แล้วไปกินอาหารเช้าที่โรงอาหาร ที่นั่นเขาเล่าว่า หลังจากเข้า session เขาไปเปลี่ยนชุด และเจ้าหน้าที่ศาสนพิธีคนหนึ่งถามว่า เขาจะทำอะไรในลาสเวกัส เขาตอบว่า เขาคิดจะเริ่มธุรกิจที่นี่ เจ้าหน้าที่ถามว่าธุรกิจอะไร อนันต์ตอบว่า เครื่องประดับครับ เจ้าหน้าที่พูดว่า โอ้ ถ้าอย่างนั้นคุณน่าจะเจอเอ็ดสมิธ เขาเป็นเจ้าของร้านเครื่องประดับใหญ่ร้านหนึ่งในเมืองนี้ ชื่อว่า เอ็ม เจ Christensen's ร้านเขาอยู่ที่นี่มา สี่สิบ กว่าปีแล้ว เขาอยู่ในพระวิหารตอนนี้ แต่อยู่ใน session คงจะออกมาใน สามสิบ นาที หลังจากกินอาหารแล้ว เขาไปคุยกับเอ็ดสมิธ ส่วนฉันไปศูนย์จัดจำหน่ายเพื่อซื้ออาภรณ์แล้วรออยู่ในรถ อนันต์เข้าไปไม่นานก็ออกมาบอกว่าเขามีนัดกับ Brother สมิธตอนเที่ยงที่ออฟฟิศของเขาในเมือง เราจึงไปตามนัด เขาคุยกับ Brother สมิธขณะฉันรออยู่ในรถ เขาออกมาบอกฉันว่าคุยกันแล้ว และคุณสมิธบอกว่าอยากได้คนประจำร้านที่มีความรู้เรื่องพลอยสี และพวกเขารู้ไม่มาก อนันต์จะได้ร่วมทำงานที่ร้านใหม่ของพวกเขา มีตู้โชว์เครื่องประดับส่วนตัวให้เขา มีห้องทำงานส่วนตัว และเก็บของของเขาไว้ในตู้เซฟได้ เราไม่อยากจะเชื่อ ช่างประจวบเหมาะเหลือเกิน และอนันต์ไม่เคยคิดว่าจะมีคนขอความช่วยเหลือแบบนี้ เขาได้รับการนำทางจากพระเจ้าแน่นอน เพราะถ้าเราไปสายวันนั้น หรือถ้าชายคนนั้นไม่ได้ถามว่าเขาทำอะไร เรื่องแบบนี้คงไม่เกิดขึ้น ดีมากจริงๆ เราจะได้เริ่มจากตรงนั้น เราหาบ้านเช่าและกลับไปเอาของตอนนี้ เราไม่ต้องใช้เงินลงทุนเปิดร้านของตัวเอง ซึ่งเราไม่มี ผมนอนไม่หลับ และรู้สึกรุนแรงมากว่ามาร์กาเร็ตกับผมต้องไปเข้าพระวิหาร การที่ทุกอย่างลงตัวแบบนี้คือปาฏิหาริย์สำหรับผม ผมรู้สึกว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าทรงนำทางเราทุกอย่าง ผมเจอทางของตัวเองอีกครั้ง ผมไปพบเอสมิธและเราคุยกัน ผมทราบว่าเขาเคยเป็นประธานคณะเผยแผ่ด้วย เขาบอกผมว่าเขาอยากให้ผมมีส่วนร่วมในร้านเครื่องประดับ เอ็ม เจ Christensen ร้านใหม่ของเขา ซึ่งมีกำหนดเปิดในสองอาทิตย์ บราเดอร์สมิธจัดแจงให้ผมพบคุณคลีฟมิลเลอร์ ผู้เป็นหุ้นส่วนและกรรมการผู้จัดการร้านใหม่ของพวกเขา มาร์กาเร็ตกับผมจะอยู่ในลาสเวกัสและเริ่มต้นชีวิตใหม่ ลาสเวกัสกำลังโตแบบก้าวกระโดด และผมตื่นเต้นที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตนั้น เอ็ม เจ Christensen เปิดร้านค้าปลีกร้านใหม่ในโบกาพาร์ค ผมได้รับอนุญาตให้เลือกตู้โชว์ดีๆหนึ่งตู้ ที่จะวางโชว์จิวเวลรี่ของผมไว้ในร้าน พวกเขาให้ออฟฟิศสวยๆ และทุกอย่างดีมากตามแผนที่เอสมิธกับผมตกลงกันไว้ ผมกำลังไปได้สวย เริ่มวางเครื่องประดับของผมในร้าน ในโรงแรมเวเนเชียนบ่อนคาสิโน จนขยายไปถึงร้านขายของที่ระลึกในบ่อนคาสิโนอื่นด้วย แม้จะมีรายได้ดี แต่เราใช้เงินช่วยเหลือลูกหลานเยอะมาก แองเจลีตัดสินใจหย่ากับสามี แต่ตอนนี้เธอมีลูกคนที่สาม หลานสาวของเราชื่อเคลลี่มาร์กาเร็ตบัน เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หน้าตาเธอเหมือนมาร์กาเร็ตมาก ตาสีน้ำตาลอ่อน มาร์กาเร็ตรักหลานๆมาก และมักจะดูแลพวกเขาเพื่อช่วยเหลือแองเจลีระหว่างที่เธอทำงาน มาร์คเรียนจบนิติศาสตร์และไม่นาน ครอบครัวเราก็ย้ายมาลาสเวกัส ในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผมยุ่งอยู่กับงานที่ร้าน เอ็ม เจ Christensen ตอนมีคนเรียกไปหน้าร้าน พนักงานขายบอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งสนใจเครื่องประดับของผม ผมไปหน้าร้านและได้รู้จักผู้หญิงรูปร่างดี ในตาสีฟ้า ผมสีน้ำตาล เมื่อผมถามว่าจะช่วยอะไรได้บ้าง เธอบอกว่าเธอไม่ได้สนใจเครื่องประดับชิ้นไหนเป็นพิเศษ แต่อยากรู้เรื่องแหวนฝังเพชรของผู้ชายในตู้โชว์ของผม มันมีอักษร ซี ที อาร์ อยู่บนแหวน ผมถามว่าเธอรู้หรือเปล่าว่า ซี ที อาร์ หมายถึงอะไร ซี ที อาร์ หมายถึง Choose the right แปลว่าเลือกสิ่งดี เธอยิ้มและตอบว่ารู้ ผมดีใจที่รู้ว่าเธอเป็นสมาชิกศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้าย เราคุยกันประมาณ ยี่สิบ นาที ผมเล่าชีวิตตัวเองให้เธอฟังคร่าวๆ เล่าว่าผมเปลี่ยนใจเลื่อมใสในประเทศไทยและเข้าร่วมศาสนจักรอย่างไร เธอบอกว่าน่าสนใจที่ผมมาจากประเทศไทย เพราะเธอเคยไปที่นั่นเมื่อสองเดือนก่อน เราแลกนามบัตรกัน และผมทราบว่าเธอเป็นคนโสด อืม ผมคิดในใจว่าเธอเหมาะกับทีมน้องชายผมมาก ทีมพึ่งหย่าและอยู่ในมาเก๊า ผมจึงแนะนำเธอให้อีเมลหาเขา ผมคิดว่าพวกเขาควรคบกันแม้จะอยู่ไกลกัน เธอรับปากจะอีเมลไปหาทิม แต่ผมจำได้ว่าไม่ได้ให้ที่อยู่อีเมลทิมก่อนเราแยกจากกัน Brother เอส สมิธได้รับเรียกเป็นประธานคณะเผยแผ่ครั้งที่สอง เขาเป็นนักธุรกิจที่เก่งมากและใจกว้างมาก แต่เมื่อไม่มีเขาอยู่ใกล้ๆ ผมรู้สึกว่าต้องเปิดร้านค้าปลีกเครื่องประดับอีกครั้งแล้ว ผมเจอทำเลสวยในซัมเมอร์ลิน ตรงถนนเล็กมิดกับแรมพาร์ดและเปิด วันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผมเชิญทุกคนมา Open House รวมทั้งผู้หญิงตาสีฟ้า ผมสีน้ำตาลด้วย เธอไม่มา ไมก้าเป็นผู้จัดการร้าน ผมจึงมีเวลาโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองรักมากที่สุด นั่นคือซื้ออัญมณีสวยๆ และออกแบบอัญมณีแต่ละชิ้นให้มีเอกลักษณ์ของตัวเอง ผมยังขายที่งานแสดงสินค้าเหมือนเดิม และขายดี ตอนนี้เราอยู่ลาสเวกัส และชอบที่นี่ เราไม่คิดถึงหิมะและความหนาว มีปัญหาเล็กปัญหาเดียวคือ ดูเหมือนขโมยจะชอบรถฮอนด้าสีเขียวของเรามากกว่าเรา รถถูกขโมยสองครั้งตรงถนนหน้าบ้านเรา ตำรวจหาเจอทั้งสองครั้ง วันหนึ่ง ผู้หญิงตาสีฟ้าผมสีน้ำตาลมาร้านผม เพื่อขอให้ผมช่วยประเมินราคาไข่มุกหลายสีที่เธอได้จากลูกค้า เธอต้องทำตามนโยบายบริษัทอย่างเคร่งครัด และไม่ได้รับอนุญาตให้รับของขวัญจากลูกค้าเกินราคาที่กำหนด ผมประเมินให้เธอตามจริง และระหว่างนั้นจึงได้ที่อยู่อีเมลของเธอ ผมติดต่อทีมน้องชายทันที และบอกให้เขาเริ่มอีเมลหาเธอ คืนที่สองอันยาวนาน ความสุขในชีวิตใหม่อยู่ไม่นาน มะเร็งของมาร์กาเร็ตกลับมา ลามไปที่กระดูก และเพราะมีอาการอยู่แล้วและอยู่เมืองใหม่ บริษัทประกันสุขภาพจึงไม่รับประกันเธอ เธออายุประมาณ หกสิบสาม ปี น้อยเกินกว่าจะเข้าโครงการประกันสุขภาพของรัฐ เราจ่ายค่านัดหมอผู้เชี่ยวชาญ ค่ารักษา และค่ายาให้เธอเดือนละประมาณ สามพัน เหรียญ แต่ยินดีจ่ายเพื่อช่วยมาร์กาเร็ต เราใช้ชีวิตแบบนี้ประมาณหนึ่งปี ผมรู้สึกว่าเธอกำลังยอมแพ้ แต่เธอทำให้ผมประหลาดใจ เมื่อขอให้ผมพาไปอังกฤษ ไปเจอพี่ชายกับพี่สาวเป็นครั้งสุดท้าย ขณะอยู่ในอังกฤษ หลังจากพบกับพี่น้องและครอบครัวอีกครั้งด้วยน้ำตา เธอขอให้ผมพาไปปารีส เราทั้งคู่ไม่เคยไปที่นั่นมาก่อน เรานั่งรถไฟเที่ยวกลางคืนทางอุโมงค์ช่องแคบ จากลอนดอนถึงปารีส เรามีความสุขในปารีส สามสี่ วัน เราเที่ยวชมหลายที่ที่เราอยากเห็นมานาน หอไอเฟล และพระราชวังแวร์ซาย และดื่มด่ำอาหารฝรั่งเศสอร่อยๆ ผมจ้างรถพาเราไปทุกที่ที่เธออยากไป วันหนึ่ง เธอยอมรับในที่สุดว่า เจ็บปวดจนแทบทนไม่ไหว และขอกลับบ้านที่ลาสเวกัส มาร์กาเร็ตต่อสู้กับมะเร็งอีกประมาณหนึ่งปี แต่มะเร็งลุกลามและน้ำท่วมปอด ผมติดต่อ ยู เอ็ม ซี เกี่ยวกับการผ่าตัดที่เธอจำเป็นต้องได้รับ และพยายามต่อรองกับพวกเขา พวกเขาไม่ยอมให้ผมแบ่งจ่าย แต่ให้จ่ายล่วงหน้าทีเดียวเป็นเงินสดราว หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญ เราไม่มีเงินสดขนาดนั้น ผมโทรหาเพื่อนเก่า ชื่อซิสเตอร์ดัชนีจากเชียงใหม่ เธอแต่งงานกับคุณหมอพินิจลิ้มสุคน เขาเป็นเพื่อนที่ดีของผมด้วย เขาไม่ใช่สมาชิกของศาสนจักร แต่นับถือผมเสมอมา เขาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสองแห่งในเชียงใหม่ คุณหมอพินิจถามว่าผมจะพามาร์กาเร็ตมาเร็วที่สุดได้หรือเปล่า มาร์กาเร็ตกับผมบินมาไทย ขณะสามีของดัชนีจัดเตรียมหมอผ่าตัดมือหนึ่งของไทยที่เกษียณจากการเป็นหมอในสหรัฐให้มาทำการผ่าตัด มาร์กาเร็ตไม่สบายใจและถามหมอที่จะผ่าตัดเธอว่าเคยผ่าตัดแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า หมอจับมือมาร์กาเร็ตและบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของเขา แต่ยิ้มอย่างมีเลศใน มาร์กาเร็ตอดหัวเราะไม่ได้ การผ่าตัดราบรื่นดี พวกเขาเอาตัวเธอไปไว้ในห้องส่วนตัวหนึ่งอาทิตย์ โดยมีพยาบาลสองคนดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รถพยาบาลต้องพาเธอไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเป็นบางครั้งเพื่อรักษาหรือตรวจ คุณหมอพินิจเอาอาหารโปรดมาให้เธอกินบ้าง เช่น ผัดไทย สเต๊ะ ข้าวเหนียวมะม่วง หลังออกจากโรงพยาบาล คุณหมอพินิจกับดัชนีดูแลเธอหนึ่งอาทิตย์ในบ้านของพวกเขา ผมจ่ายค่ารักษาทั้งหมดประมาณ สองพันห้าร้อย เหรียญ พอมาร์กาเร็ตฟื้นตัวดีแล้ว เราไปหัวหินให้เธอได้พักผ่อนและอาบแดดริมทะเล มาร์กาเร็ตคิดถึงหลานๆมาก ประมาณห้าวันหลังจากนั้นเรากลับลาสเวกัส ดูเหมือนเธอจะดีขึ้นบ้างตอนแรก และไม่ทรมานจากน้ำท่วมปอดอีก แต่ความเจ็บปวดและมะเร็งกระดูกลุกลาม ใจผมสลายเมื่อทราบว่าเธอเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย หลังเรากลับจากประเทศไทย เธอรู้ว่าเวลาบนโลกนี้เหลือน้อยเต็มที แม้จะเจ็บปวดตลอดเวลา แต่ไม่ยอมกินยาแก้ปวดตามแพทย์สั่ง เพราะกลัวจะสูญเสียความสามารถในการคิดและสื่อสาร เธอจัดแจงพบกับลูกแต่ละคนเป็นส่วนตัวโดยไม่ให้ผมรู้ สิ่งที่พวกเขาทำและคุยกัน ยังคงเป็นเรื่องระหว่างพวกเขากับแม่ของพวกเขา ผมยังทำงานในร้านเหมือนเดิม ตอนกลางวันผมจะโทรเช็คเมื่อทำได้ ถ้าไมก้าอยู่ในร้าน ผมจะกลับบ้านระหว่างวันไปอยู่กับเธอ ถ้าไปไม่ได้ ผมจะโทรหาเธอวันละหลายครั้ง วันหนึ่ง ผมพยายามโทรหา แต่เธอไม่รับสาย ลูกค้าเข้าร้านไม่ขาดสาย จึงออกจากร้านไม่ได้ ผมรีบกลับบ้านในที่สุด เปิดประตูหน้า เห็นมาร์กาเร็ตนอนอยู่ตรงพื้นด้านล่างของบันได เธอพยายามอธิบายว่ากำลังลงบันไดแต่ลื่นตกลงมา ปกติเธอจะพกโทรศัพท์ติดตัว แล้วทำไมไม่โทรหาผม หรือรับสายตอนผมโทรมา เธอชี้ไปที่โทรศัพท์ซึ่งหล่นไกลเกินเอื้อม เธอไม่มีแรงลุกหรือคลานไปหยิบโทรศัพท์ มาร์กาเร็ตได้ยินเสียงโทรศัพท์หลายครั้งตอนผมพยายามโทร เธอทำได้แค่รอผมกลับมา เธอนอนอยู่อย่างนั้นนานกว่าสองชั่วโมง ผมรู้สึกแย่ที่ไม่รีบกลับมาตอนเธอไม่รับสาย โชคดีที่เธอไม่บาดเจ็บสาหัส แต่ทำให้ผมไม่กล้าทิ้งเธอไว้คนเดียวอีก มาร์กาเร็ตไม่อาจจากโลกนี้ไป โดยไม่ซื้อของขวัญวันเกิดให้หลานอีกคนละหนึ่งชิ้น ความเจ็บปวดไม่ได้ทำให้เธอเลิกแสดงความรักครั้งสุดท้ายในฐานะยายของหลานๆที่เธอรักเหนือสิ่งอื่นใด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ครอบครัวเราไปปิกนิกสั้นๆ ที่เมาท์ชาเลสตัน ตอนนี้เธอทนความเจ็บปวดจากมะเร็งโดยไม่กินยา จะได้ประสบและจดจำทุกรายละเอียดของครอบครัว มาร์กาเร็ตนั่งเก้าอี้ เราทุกคนกินแตงโมและหัวเราะ ตอนนั้นทุกอย่างดูเหมือนปกติ แล้วเธอก็ขอให้ผมพากลับบ้าน เธอบอกว่าทนความเจ็บปวดไม่ไหวแล้ว มาร์กาเร็ตสามารถอดทนต่อความเจ็บปวดได้มาก และไม่ยอมกินยาแก้ปวดระหว่างคลอดลูกแต่ละคน เพราะกลัวจะทำให้เด็กเป็นอันตราย หลังกลับจากปิกนิกที่เมาท์ชาเลสตัน เธอบอกว่า เธอทำทุกอย่างที่อยากทำหมดแล้ว และไม่สามารถทนความเจ็บปวดได้อีก เราเตรียมการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายไว้ และเตียงโรงพยาบาลตั้งอยู่ในห้องดูทีวีของครอบครัว พอให้ยาแก้ปวด มาร์กาเร็ตจะพูดไม่ได้อีก ลูกๆกับผม ผลัดกันอยู่กับเธอ เพื่อเธอจะไม่ต้องอยู่คนเดียว เธอไม่อยากให้ศูนย์ผู้ป่วยระยะสุดท้ายดูแลเธอ ผมจึงไม่ทิ้งเธอไปไหน เธออ่อนแอมาก จนผมต้องโทรบอกลูกๆ ขอให้พวกเขามาอยู่กับเธอ ผมกุมมือเธอและพูดกับเธอ บอกรักเธออย่างนุ่มนวล แผ่วเบา และขอบคุณที่เธอสนับสนุนผมมาตลอดหลายปี ผมนับถือผู้หญิงที่น่าทึ่งคนนี้ ผู้อดทนกับผมมากเหลือเกิน และยอมให้ผมทำผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ไม่เคยสิ้นหวังในตัวผม เธอพูดกับผมไม่ได้อีกแล้ว แต่ผมรับรู้ แรงกดเบาๆจากมือเธอในมือผม น้ำตาไหลอาบแก้มเธอ และผมรู้ว่าเธอกำลังกล่าวลา จนกว่าเราจะพบกันอีก ผมโน้มตัวมาบอกเธอว่า ไปเถอะ ไม่เป็นไร เพราะผมรู้ว่าเธอเหนื่อยและไม่สบายมาก ผมสัญญากับเธอว่าจะทำสุดความสามารถเพื่อดูแลลูกๆและหลานๆ ผมกระซิบบอกเธอว่า ผมรักเธอมาก แต่ถ้าเธอต้องไป ผมเข้าใจ เพราะรู้ว่าเธอสู้จนเหนื่อย ผมกอดเธอ กุมมือเธอ จูบเธอและซบอกเธอ น้ำตาเธอไหลออกจากตาที่หลับอยู่ ลงมาอาบแก้มเธอ ตอนนั้น ผมรู้ว่าเธอจากไปแล้ว ผมคิดว่าใจแตกสลาย ตัวสั่นเทา และร้องไห้สะอึกสะอื้น ลูกทุกคนอยู่ในห้องชั้นบนกำลังคุยกัน พวกเขาลาเธอแล้ว ผมอยู่คนเดียวกับมาร์กาเร็ต ขณะเธอออกจากชีวิตนี้ไปสู่นิรันดร ผมอยู่กับเธออีกยี่สิบนาที จากนั้นลูกชายคนหนึ่งลงมาจากชั้นบน และขอทราบสภาพของแม่ ผมอธิบายว่า เธอจากไปแล้ว พวกเขาลงมาทีละคน และใช้เวลากับเธอ ขณะผมออกมายืนอยู่ข้างๆ ยังคงพยายามเข้าใจว่าผมจะทำอย่างไร กับชีวิตถ้าไม่มีมาร์กาเร็ต ตัวผมยังสั่นขณะน้ำตาไหล ไม่สามารถหยุดร้องไห้ได้ วันนั้นคือวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เธออายุ หกสิบห้า ปี อายุน้อยเกินกว่าจะจากไป ผมรู้สึกประหนึ่งชีวิตจบสิ้น เหมือนครึ่งตัวตายไปพร้อมกับมาร์กาเร็ต เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและหมดหวัง ผมรู้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันในนิรันดร นั่นคือสัญญาของการแต่งงานในพระวิหารของเรา แต่ที่นี่ ตอนนี้ ผมไม่มีเธออยู่เคียงข้าง ชีวิตผมหมดความหมาย แต่รู้ว่าต้องไปต่อเพื่อครอบครัวของผม พระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ให้ความหวังที่สมบูรณ์แก่ผม และผมจะไปต่อ